รถ SUV เข้ามาใหม่คันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีขาวมุกเดิมแท้จากโรงงานล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ คมสันตัวรถของเขาเดิมๆกันเลยนะคะ ภายในสวยหรูดูแพงแน่นอนนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้จอทัชสกรีนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารมาพร้อมกับแอร์หลังพื้นที่คือกว้างขวาง มาพร้อมกับซันรูฟมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ตัวนี้ตัวท็อปสุดเลยนะคะ คุณลูกค้าสีขาวมุก รุ่นนี้หายากนานๆทีจะเข้ามาสนใจคันนี้นะคะ ดูรายละเอียดให้จบคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถเข้ามาใหม่สดสดร้อนๆคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ บอกเลยว่าได้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ นานๆทีจะเข้ามานะคะ คุณลูกค้าสีขาวมุกรุ่นนี้หายากนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหาตัวท็อปสุดรถ SUV สีขาวมุกไมล์หลักหมื่นนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดนะคะ สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ Honda CR-V นะคะ 2.4 ES นะคะ ขับ 4 ปี 2020 จดปลายปี 2023 คันนี้เลยชุดแต่งรอบคันเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เลขไมล์90,000 ห้ามพลาดนะคะ คุณลูกค้ามือเดียวอีกด้วยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 มาพร้อมกับซันรูฟให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพโครงสร้างโคมสันของตัวรถของเขาเดิมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Honda นะคะ ทะเบียนนี้เลย 2003 ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ คันนี้จะได้เป็นแบบ Full LED นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ คุณลูกค้าจะได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้เขาได้ชุดแต่งรอบคันเดิมแท้จากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้เขาได้เป็นล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กสีเทาแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้นะคะ ตัวยางนะคะ คันนี้ได้เป็นยางปี 2023 แม็กขอบ 18 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้า ไฟเลี้ยวแบบ LED ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ คุณลูกค้า มือจับตัวนี้นะคะ สีเดียวกับตัวรถอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายใน นะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวเซ็ตเบาะให้อีกด้วยตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้ากระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ เป็นของศูนย์ Honda โดยตรงเลยนะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพแน่นอนนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อมเลยนะคะ ระบบกันลื่นนะคะ คุณลูกค้าปุ่ม push start นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ จอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คมสันโครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าตัวท็อปแบบนี้มาพร้อมกับซันรูฟให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าภายในยังไม่ได้ปรับสภาพโครงสร้างนะคะ คุณลูกค้าตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันบ้างเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยจ้ะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวชาร์จแบตเตอรี่นะคะ สามารถ ชาร์จในส่วนของ iPhone ได้นะคะ มีปุ่ม Eco นะคะ เบรกมือไฟฟ้า Air Auto นะคะ จอ touch screen ทุกอย่างมีมาให้นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ทุกอย่างครบเลยนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 80,000 นะคะ ตัวนี้เลขไมล์ 80,000 ถือว่าน้อยมาก น้อยตัวท็อปน้อยแบบนี้ห้ามพลาดนะคะ ราคาเพียงแค่ 869,000 บาท เท่านั้นเอง มีลำโพงด้านข้างทุกอย่างมีมาให้พร้อมเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารกันบ้าง ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ มาพร้อมกับแอร์หลังนะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้านานๆทีจะเข้ามาพร้อมกับซันรูฟให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้ามือจับจะได้เป็นสีเทาตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวล็อกเด็กมาให้อีกด้วยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลังยางปี 2023 นะคะ แม็กตัวนี้ได้เป็นแม็กสีเทาแม็กแท้เดิมจากโรงงานแม็กขอบ 18 มาให้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันเลยค่ะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ EC จุดอยู่ตรงด้านหลังไฟทับทิมสีแดงมุกสปอยเลอร์นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝน ตัวไล่ฝ้ากระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะ คุณลูกค้า ปิดเปิดแบบออโต้มาให้พร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้ คือกว้างขวางมาพร้อมกับถาดรองสินค้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ พื้นที่คือกว้างขวางติดแอร์รอบคันมาให้เลย ตัวโช้คของเขาก็เดิมๆกันเลย ริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ ชุดไฟท้ายของแท้นะคะ ตัวโช้คก็เดิมๆ ตัวน็อตต่างๆ หรือรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้ามีไฟส่องสินค้าด้านข้างทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะคะ คุณลูกค้าปิดเปิดแบบออโต้ทุกอย่างมีมาให้พร้อมนะคะ ได้เป็นขับสี่มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆรถบ้านมือเดียวแบบนี้ห้ามพลาดนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นรถมือเดียวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างยางด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางปี 2023 แม็กขอบ 18 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้แม็กของ Honda โดยตรงเลยนะคะ สีขาวมุกแบบนี้ติดขอบรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพหรือรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของภายในผู้โดยสารคือกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ คู่มือต่างๆของเขามีครบแน่นอนตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่โครงสร้างโครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะรถ SUV 5 ที่นั่ง พิงค์บอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลขไมล์อยู่ประมาณ 80,000 นะคะ Honda CR-V 2.4 ES นะคะ ขับ 4 ปี 2020 จบปลายปี 2023 สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าตั้งขายที่ราคา 869,000 บาทนะคะ เครดิตดีหนูจัดเลยฟรีดาวน์ให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ นานๆทีจะเข้ามานะคะ คุณลูกค้าดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ชุดไฟหน้าของแท้ค่ะเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ชุดไฟหน้าของแท้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2.4 ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มจุดแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้าง แล้วก็มี warranty หลังการขายให้อีก 30 วันนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟ แบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องนะคะ ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถ SUV 5 ที่นั่งไว้ใช้งานตัวท็อปมาพร้อมกับซันรูฟคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจติดต่อหาพิงได้เลยนะคะ 0827043253 นะคะ Honda CR-V 2.4 ES ปี 2020 จดปลายปี 2023 ได้เป็นขับ 4 มาให้นะคะ 869,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณเพียงแค่ 80,000 เท่านั้นเองนะคะ ได้รถสวยๆ โครงสร้างสวยๆ บอดี้เดิมๆ แบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการและวิสาหกิจ ธุรกิจส่วนตัวสามารถออกได้นะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ หรือลูกค้าจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ